สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะเราดีๆมีอะไรที่น่าสนใจจากรายการนั้นติดตามกันได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ พระวินยูภูริปัญโย ก็จะขอนำพาญาติโยมทั้งหลายได้มา สัมผัสรับรู้ ความเป็นมาเป็นไป เกี่ยวกับวัดและสิ่งต่างๆมาบ้างพอสมควร ในเบื้องหลังของอาตมาในขณะนี้ก็เป็นห้องบรรจุศพหรือว่าสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลสุธีซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสซึ่งท่านได้มรณภาพไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในอดีตกาลนั้นวัดไผ่เงินชื่อวัดไผ่ล้อม แล้วก็ได้นำเอาเสนาสนะ จากวัดเงินซึ่งถูก ยุบถูกย้ายมาจากคลองเตย ก็เป็นอีกวัดที่สองแล้วก็การที่ได้ ไปอัญเชิญหลวงพ่อสำริดมาจากวัดโชตนารามหรือวัดพญาไกรก็เป็นวัดที่สาม วัดไผ่เงินจึงมีการเปลี่ยนนามเปลี่ยนชื่อเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ชื่อว่าวัดไผ่เงินโชตนารามมาถึงบัดนี้ สำหรับอดีตเจ้าวาดที่ท่านได้เห็นอยู่ ด้านหลังอาตมานี้ท่านมี อายุถึงหนึ่งร้อยหนึ่งปี เป็นพระเถระที่ มีพรรษามากรูปหนึ่ง ของคณะสงฆ์ไทย และนับตั้งแต่ท่านมรณภาพมาก็ปรากฏว่า สังขารของท่านไม่มีการเน่าเปื่อยแต่ประการใด ยังคงอยู่ในสภาพ ที่ ดูดีเนื้อหรือว่าเส้นผมก็ยังอยู่ปกติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ด้วยบุญบารมีของท่านจึงทำให้เป็นที่ เคารพ สักการะแก่ศิษยานุศิษย์เรื่อยมาโดยตลอด นอกเหนือจาก นี้แล้วหลวงพ่อสำริดก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้คนรู้จักวัดไผ่แล้วก็ มีคนมากราบไหว้บูชาขอพร จากหลวงพ่อ และที่สำคัญคือกิจการงานวัดในส่วนของ การเผยแผ่ที่วัดไผ่เงินของเราก็มีการนำพาญาติโยมทั้งหลาย ได้ปฏิบัติธรรม ในวันพระ แล้วก็วันอาทิตย์โดยเฉพาะ การนั่งสมาธิเดินจงกรมหรือสนทนาธรรมตามกาลเวลาสมควร ในโอกาสสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ตั้งใจ ลงมือปฏิบัติ ทำด้วยสติปัญญาด้วยความภาคเพียรพยายาม ให้สำเร็จลุล่วงสมความมุ่งมั่นปรารถนา บุญจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองทุกคนทุกท่าน ให้มีความสุขตลอดกาลเทอญ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ